การฆาตกรรมอำพรางน้องสาดาวติ๊กต็อกแม้ว่าจะเป็นชาวเมียนมาแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยทำงานอยู่ในประเทศไทยซึ่งหายไปแล้วก็ถูกพบเป็นศพเมื่อวานนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดทำให้ตำรวจเชื่อว่าคนก่อเหตุคืออดีตแฟนชื่อว่านายนายหรือว่านายพิทยาเมื่อวานนี้ภาพวงจรปิดเผยให้เห็นละว่านายเนี่ยหลบหนีออกไปตั้งแต่วันที่สังหารน้องคือวันที่4มีนาคมล่าสุดตำรวจสามารถจับกุมตัวนายนายได้แล้วนะคะแม้ว่าจะหนีไปคือที่จังหวัดกระบี่แต่สุดท้ายเห็นบอกว่าไปกระบี่เนี่ยไปหาญาติ
ครับ
หลังจากนั้นญาติก็ไม่พาหนีละญาติไม่ได้ช่วยเหลือญาติติดต่อขอประสานมอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยเบื้องต้นเนี่ยนำตัวมาที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟังคุณผู้ชมเพราะว่านายก็ต้องรับสารภาพ
ครับ
จนมุมด้วยหลักฐานต่างๆค่ะสุดท้ายแล้ววันนี้เบื้องต้นเนี่ยการเข้ามามอบตัวของนายพิทยาคือถือว่าตำรวจเองเนี่ยต่อให้ไม่มอบตัวก็จับได้นะเพราะรู้เบาะแสว่าหลบหนีไปไหนวันนี้คุมตัวเบื้องต้นเนี่ยมาสอบเพิ่มเติมโดยมีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ผู้การมาเองนะคะบรรยากาศวันนี้ที่พานายนายหรือว่าในพิทยาบุญยศักดิ์เข้ามาสอบปากคำคุณผู้ชมกลายเป็นว่าพอข่าวออกไปว่าจับพิทยาได้ปุ๊บ ญาติ นายจ้างจำได้ใช่ไหมคดีเนี้ยที่น้องสาเนี่ยหายตัวไปแล้วทุกคนเป็นคนตามหาแล้วก็แจ้งเบาะแสกับเจ้าหน้าที่ว่าในพิทยา เอารถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปจอดเอาไว้ที่บ้านของญาติล่าสุดวันนี้นำตัวมาสอบเบื้องต้นโดยผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชสอบเองหลังจากนั้นญาติมาถึงค่ะจังหวะที่เอาตัวเข้าไปด้านในผู้การจะต้องสอบก่อนนะคะ
ครับ
ญาติเดินมาถึงหน้าห้องสอบเลยแล้วตะโกนเลยด้วยความไม่พอใจคือสาปส่งเลยอ่ะ
มึง นะ เกิดกูเดี๋ยวว่าพ่อแม่มึง ทำเป็นเนี่ยมันรู้เม
คือคุณผู้ชมคะเบื้องต้นเนี่ยตำรวจต้องกันตัวญาติแล้วก็ฝั่งของนายจ้างเนี่ยออกไปรอด้านนอกก่อนเพราะวันนี้ตำรวจก็จะต้องสอบทั้งหมดแล้วก็รวบรวมหลักฐานว่ามันสอดคล้องกันกับคำให้การของนายพิทยาผู้ต้องหาหรือไม่เบื้องต้นวันนี้พิทยาพูดคำแรกเลยบอกว่าขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้ววันนั้นที่น้องสาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไอ้บิ๊กไบค์สีชมพูเนี่ยมาหาที่บ้านถามว่าไปทำไมเพราะตอนแรกคนสงสัยว่าหนึ่งเรื่องนี้เป็นปมชู้สาวหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะพิทยาเนี่ยเป็นแฟนเก่าแต่พยายามง้อขอคืนดีน้องมาโดยตลอดหรือว่าสองเป็นเรื่องเงินเพราะพิทยาติดหนี้น้องอยู่ประมาณแสนกว่าเป็นไปได้ไหมน้องขับรถไปที่บ้านเพื่อจะไปทวงหนี้แต่สุดท้ายก็ฆ่าเขาทิ้งพิทยาบอกว่าอะไรรู้ไหมเขาก็มาอยู่แล้วทุกวัน
ครับ
ซึ่งจริงๆญาติของน้องสายืนยันว่าเลิกกันไปแล้วแล้วในช่วงระหว่างนั้นพิทยาบอกว่าผมกำลังคุยกับเขาอยู่ดีๆคุณผู้ชมคะพิทยาอ้างว่าเรื่องนี้เป็นชู้สาวเพราะวันนั้นเห็นว่าเขาโทรศัพท์มาเลยถามว่าใครโทรมา แล้วก็เลยเกิดความหึงหวงกันเกิดขึ้นยืนยันว่ายังไม่ได้เลิกนะคะยังคบหากันอย่างดีแล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนเดิมโดยตลอดเหตุการณ์นี้เขาก็ยอมรับผิดไปละแล้วก็อ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้มีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เป็นความรักที่เขามีให้
ค่ะ นายก็ตัวนะ นาย
เขาเลิกลาไปแล้วทำไมไปรังควานเขาอีกอะครับ
ก็
ได้นะครับได้นะครับโอเคนะครับได้นะครับ
เลิกลากับน้องเขาไปแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งใจ ไว้ก่อนไหมอะตั้งใจวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า
เดี๋ยวค่ะ
ได้
ตอนนั้นเรามีการโทรเรียกให้สาไปหาที่บ้านไหมคะตอนนั้น
ได้นะครับยังไงน้องก็ไม่พูดแล้วครับ
ก็เข้ามาปกติแทบทุกวันครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นมีการคุยอะไรกันในห้องคะก่อนที่จะเกิดเรื่องขึ้น
เขาถามว่าใครโทรมาอะไรเรื่อยเปื่อยครับตามภาษา
คือเราหึงหวงเขาที่เขามีแฟนใหม่เหรอหรือยังไง
ตาม ก็เขายังทำเหมือน รักกันดูแลกันดีแทบทุกอย่าง แต่ทำไมต้องทำแบบนั้นผมก็ไม่เข้าใจครับ
ซึ่งมันเป็นครั้งแรกไหม
ทำแบบนั้นกับเรานี่หมายความว่ายังไงคะนาย
มันทำมาโดยตลอดครับ
คือมันไม่ใช่ครั้งแรกอย่างนี้เหรอ
อืม
พอก่อนพอครับพอครับ
แล้วตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นคะ ทำไมถึงต้องถึงขั้นนั้น อยากจะ
จบ
อยากจะพูดขอโทษอะไรกับ
อยากบอกอะไรกับแม่แล้วก็กับผู้เสียชีวิตบ้างคะ
ผมมายอมรับผิดแล้วครับผม มามอบตัวมายอมรับตามความจริงผมได้ทำจริง
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับเงินที่เราไปยืม
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
เราทำคนเดียวใช่ไหมตอนที่เอาน้องลงไปในบ่ออะ
คน คนเดียวครับ
อยากขอโทษอะไรแม่ไหมเพราะว่าจุดที่เราไปทิ้งก็คืออยู่ใกล้บ้านแม่เลย
นี่ฮะคุณผู้ชมรับว่าทำไปเพราะหึงหวงน้องสาว่ามีผู้ชายคนใหม่โทรเข้ามาในขณะที่อยู่กับผมแล้ววันนี้เดี๋ยวจะรู้นะฮะคุณผู้ชมอมรินทร์ทีวีเนี่ยไปตามจนเจอพฤติกรรมเก่าของไอ้เจ้านายฆาตกรคนนี้มันโหดเหี้ยมมันทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิตมันหลายต่อหลายคนแล้วจนสุดท้ายน้องสาเป็นสื่อเป็นเหยื่อที่ รุนแรงมากที่สุด วันนี้ทางด้านของผู้การฮะพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้การจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้านายหรือว่าพิทยาให้การรับสารภาพแรงจูงใจในการก่อเหตุมาจากเรื่องหึงหวงโดยอ้างว่าผู้ตายก็คือน้องสามีผู้ชายมาติดพันหลายคนเนื่องจากว่าคบหากับทางด้านของน้องสามา2 ปีแล้วก่อนจะเกิดบันดาลโทสะจึงใช้มีดทำร้ายร่างกายโดยการแทงไปที่คอน้องสา1 ครั้งหลังจากนั้นน้องสาได้เสียชีวิตเลยมีการลากศพไปโยนทิ้งที่บ่อเพื่ออำพรางโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพิทยาให้การว่าไม่มีใครมีส่วนรู้เห็นหรือว่าช่วยในการอำพรางศพน้องสาเอาไปทิ้งที่บ่อในกุฏิร้าง จากการสอบถามเส้นทางในการหลบหนีพิทยาอ้างว่าหลังจากวันที่3 มีนาคมที่น้องสาเนี่ยมาหาที่บ้านก่อนจะเกิดการมีทะเลาะและก็มีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันหลังจากก่อเหตุเสร็จวันรุ่งขึ้นพิทยาได้มีการเดินทางนำทองไปขายอย่างที่เราเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้วก็เดินทางขึ้นรถมินิบัสจากนครศรีไปที่จังหวัดกระบี่เพื่อไปหาคนรู้จักก่อนที่จะโดนเจ้าหน้าที่กดดันแล้วประสานญาติเข้ามอบตัวในวันนี้
ทางพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราชได้ทำการสอบสวนหาตัวคนร้ายในคดีนี้หรือหาสาเหตุการตายว่าผู้หญิงคนนี้ตายเพราะเหตุใดนะครับแต่หลังจากที่พบศพแล้วปรากฏว่าเป็นข่าวใหญ่โตนะครับว่าผู้หญิงคนนี้อย่างนี้อย่างนี้มีภาพทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็ได้กำชับมาทางผมนะครับทางตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้พยายามคลี่คลายคดีนี้ให้หาสาเหตุของการเสียชีวิตของผู้หญิงคนนี้ให้ได้หลังจากนั้นนะครับเราได้รวบรวมพยานหลักฐานจนทราบว่าผู้หญิงคนนี้เป็นหญิงสาวชาวพม่าทำงานอยู่ในเขตอำเภอ
คุณผู้ชมคะการรวบรวมหลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์แต่การจับกุมทำได้รวดเร็วนะคะพอเจอศพปุ๊บถึงได้รู้ว่าอ๋อเป็นเหตุการณ์ฆาตกรรมอำพรางหลังจากที่ผู้การสอบปากคำด้วยตัวเองแล้วเจ้าหน้าที่ต้องคุมตัวพิทยาไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชเพื่อทำบันทึกการจับกุมบรรยากาศช่วงนี้แหละเพราะเมื่อกี้ตำรวจกันญาติออกมาด้านนอกใช่ไหมบอกรอก่อนรอก่อนตำรวจผู้ใหญ่กำลังสอบปากคำอยู่จังหวะที่คุมตัวออกมาทีนี้แหละค่ะวุ่นเลย
มึงปนจับเขา
อะไรให้เราพูดบ้างเลย ตามคนตายนั้นไม่ต้องมาคัดเลย ตันต้องคิดว่าเขาฆ่าคน ตันคัดตันเหมือนกับนักข่าวว่าตันเป็นพ่อยคัดมา ไปเลย แต่แน่นใจเรามั่ง คนที่เรารักตายนะ ผู้ตายเล่นไม่ได้ไม่ต้นจึงตันไม่พยายามประกอบก็ต้องจับ
แล้วมันมาตอแหลว่ามาตอแหล มาตอแหล ไม่เนี่ยผมมีเนี่ย
เมื่อนาครตอนนี้ไม่มีอะไรแย่ไปว่าดีแล้ว
แม่มันก็รู้หมดเลย ไม่ผมฟังกับพ่อนะ
นี่ค่ะความรู้สึกคนนี้คือนายจ้าง
ครับ
แล้วที่เหลือก็คือกลุ่มเพื่อนแล้วก็ญาติญาติหลังจากที่ได้ข่าวบอกอ๋อมามอบตัวแล้วจับแล้วจนได้ขอดูหน้าหน่อยและอยากจะถามด้วยตัวเองว่าพฤติการของนายพิทยาที่ฆ่าแฟนสาวของตัวเองแฟนเก่าอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยทำได้ยังไงแล้ววันนี้อะไรรู้ไหม ที่เขารู้ว่าพิทยาอ้างว่าเป็นเรื่องหึงหวงไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่มีใครเชื่อเลยคุณผู้ชมลองฟังเสียงช่วงนี้นะคะ
มันก็รู้หมดเลย
คนตอนนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปว่านี่แล้ว
ไม่ผมฟังกับพ่อนะ
แต่ว่าท่านนั้นไม่น่าเข้ามาเป็นไฟชักหม้อ
มาบอกว่าหึงหวงได้ยังไงอ่ะมันไม่ใช่หึงหวงแม่งปล้นทรัพย์
ไอ้นารกไอ้อักปี
มันดักไปปล้นทรัพย์
มาก้าวข้ามคนจัวฆ่าคน ไอ้มนุษย์เด็กขาไอ้ เด็กครับมนุษย์
ซึ่งได้ยินเสียงผู้ต้องหาแล้วรู้สึกคนเบอร์บ้าง
เอ้ยไม่รู้ทำไรถ้าทำได้มันตายขาตีนกูเลย
เขาบอกว่าเขารู้สึกผิดแล้วค่ะ
ผิดอะไรหรอคนนั้นมันผิดเพราะการจนมุมที่ตำรวจกดดันมัน ไม่ใจยอมรับเอง
ดูเห็นสีหน้าท่าทางตะกี้เหมือนรู้สึกผิดหรือว่าสำนึกผิด
มันไม่สำนึกอุบาทอะไรคนแบบนี้มันสำนึกอะไรมันไม่สำนึก ไม่อยากเป็นข่าวแต่ไม่ใช่อยากเป็นข่าวแต่นี่โกรธด้วย ในใจออกมาจากใจ ทำอะไรไม่ได้ เสียชื่ออะไรอยู่เมืองคนไม่มีอะไรที่จะเสียชื่อไปมากกว่านี้แล้ว ไม่มาเป็นเรา แกเป็นใครอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ที่มันฆ่าคนหนู มึงว่าแม่มึง
จับผู้ต้องหาได้แล้ว
คุณผู้ชมคะจริงๆแล้วที่อารมณ์เสียนี่ไม่ใช่อะไรนะโมโหเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไอ้นารก
อยากจะถามจากปากให้พิทยามันตอบแต่ตำรวจก็ต้องห้ามนึกออกใช่ไหมเพราะเขาก็ต้องทำตามขั้นตอนนะต้องเอาตัวไปลงบันทึกประจำวันทำบันทึกการจับกุมก่อนแล้วเจ้าหน้าที่คงไม่สามารถจะปล่อยให้เกิดความรุนแรงตรงนี้ได้
เอ้ยไม่รู้ทำเลยถ้าทำได้มันตายขาตีนกูเลย
นายจ้างบอกเลยว่าถ้าเข้าถึงตัวได้คาเท้าเหมือนกันนะ
เออ
ก็ไม่ปล่อยเหมือนกันแล้ววันนี้เดี๋ยวจะให้ฟังคำสารภาพเพิ่มเติมเพราะสุดท้ายแล้วฝั่งญาติบอกมันโกหกอย่าไปเชื่อคุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยคุมตัวพิทยากลับมาที่สภ.
มันไม่ใจยอมรับเอง มันไม่สำนึกอุบาทอะไรคนแบบนี้มันสำนึกอะไรมันไม่สำนึก
เมืองนครศรีธรรมราช ท้องที่ที่เกิดเหตุเพื่อจะทำบันทึกการจับกลุ่ม
ไม่อยากเป็นข่าวแต่ไม่ใช่อยากเป็นข่าวแต่
ปรากฏว่าระหว่างที่ถูกคุมตัวอยู่ในห้องสืบก้มหน้าก้มตานะคะแล้ววันนี้จะเห็นว่าใส่เสื้อฮู้ดปกปิดใบหน้าไว้ตลอดเวลาผู้สื่อข่าวเราน้องนิวยอร์กณัฐพลสังเกตเห็นว่า
ในใจออกมาจากใจ ทำอะไรไม่ได้ เสียชื่ออะไรอยู่เมืองคนไม่มีอะไร
พิทยามีแผลที่มือด้วยนะ
เออ
เป็นไปได้ไหมจังหวะที่มีการทำร้ายน้องเพราะว่าใช้มีดแทงคอน้องอาจจะได้รับบาดแผลเพราะว่าตรงนิ้วชี้ที่มือเนี่ยมีการใช้พลาสเตอร์ยาพันแผลเอาไว้ลองฟังบรรยากาศช่วงที่มีการคุมตัวก่อนจะเข้าห้องสืบค่ะ
ฮะอยากบอกอะไรไหมอยากบอกอะไรไหม
อยากพูดอะไร
อยากพูดอะไรไหมวันนี้โทรศัพท์ของน้องสาอยู่ไหน เราเอาไปทิ้งปะ เรามีปมเรื่องหนี้สินจริงไหม วันนี้อยากพูดอะไรอีกไหมฆ่าเขาโหดเหี้ยมนะครับทำคนเดียวไหม
นี่คือวินาทีล็อกตัวกลับเข้ามาทำบันทึกการจับกุมนี่คือชุดสืบของสภ.เมืองขวามือคือนิ้วชี้นะคะมีแผลพันพลาสเตอร์อยู่แล้วจังหวะที่คุมตัวเข้าไปในห้องสอบเมื่อสักครู่ก็ก้มหน้าก้มตาไม่ได้ตอบอะไรจากการสอบถามตำรวจชุดที่ได้รับการประสานจากญาติให้เข้าไปควบคุมตัวคุณผู้ชมกลายเป็นว่าตอนที่ตำรวจไปรวบตัวได้ ย่องกลับมานครศรีธรรมราชอีกรอบหนึ่งนะคะ ตอนแรกไปกระบี่แล้วจำภาพได้ใช่ไหมขึ้นบขส.ไปละแต่หายไปอาทิตย์กว่าสุดท้ายไม่รู้ย่ามใจหรืออะไรกลับมาที่นครศรีธรรมราชอีกรอบหนึ่งแล้วช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาหลังจากที่กลายเป็นข่าวเห็นบอกไปหลับไปนอนอยู่ในป่าริมเขาไม่กล้าเข้าบ้านสุดท้ายเมื่อวานตำรวจออกล่าปฏิบัติการเนี่ยติดตามไปทั้งบ้านแม่เดี๋ยววันนี้ให้ฟังด้วยแม่ร้องไห้ใหญ่เลย
ครับ
แล้วก็มีข้อสงสัยด้วยเพราะถ้าพิทยาไม่ปรากฏตัวมามอบตัวในวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมตำรวจสงสัยว่าพิทยาอาจจะไม่ได้ฆ่าอำพรางศพน้องคนเดียวคนในครอบครัวคนอื่นเนี่ยอาจจะซวยด้วยก็เป็นได้